หยุดระวังจะโดนแบนบัญชีนะคะ ถ้าคุณไม่รู้กฎชุมชน ขอบอกนะคะ โดยเฉพาะ 9 ข้อนี้นะคะ เพื่อนๆทั้งหลายที่โหลด TikTok เข้ามาใหม่ๆนะคะ ที่ยังเป็น user อยู่นะคะ ที่ยังเป็นตัวเลขอยู่หลายๆ คนยังไม่รู้กฎชุมชนเลย เวลาโพสต์คลิปออกไปนี่ก็จะผิดกฎชุมชนค่อนข้างเยอะเลย อาจารย์มัลลิกาขอรวบรวมออกมาเป็น 9 ข้อที่เป็นกฎเหล็กของ TikTok นะคะ ก่อนที่จะไปฟังกันช่วยกดติดตาม ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้เพื่อนๆที่ไม่รู้ กด repost ออกไปได้ repost เลย บันทึก save นี้ไว้เป็นเอาไว้เป็นรายการโปรดเพื่อกลับมา หาได้ง่าย ๆนะคะ เราเมื่อกดแล้วเราไปดูกันเลย ข้อที่ 1 ข้อที่ 1สำหรับทุกคนเลยนะคะ ที่โหลด TikTok เข้ามาใหม่ๆเนี่ยต้องการอยากจะสร้างตัวตน แล้วก็ต้องการอยากจะต่อยอดเรื่องการสร้างรายได้ด้วยกันทุกคนนะคะ การที่เราจะจับไมค์ทำคลิปไลฟ์สด เราจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีเท่านั้นนะคะ ยิ่งตอนนี้ใครทำคลิปเกี่ยวกับเด็ก หรือทำช่องเกี่ยวกับเด็กต้องอ่านกฎชุมชนเกี่ยวกับเด็กให้เยอะๆนะคะ ก่อนที่จะทำคลิปออกไปนะคะ ส่วนข้อ 2สำหรับคนที่เป็นนักไลฟ์สดนะคะ เวลาขึ้นไลฟ์สด หรือว่าเป็นสายปักตะกร้าสายเป็นนายหน้า TikTok นะคะ เวลาเราขึ้นไลฟ์สดเนี่ยห้ามเปิดเพลงลิขสิทธิ์เป็นเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะอาจจะเดือดร้อนอาจจะถูกแบนบัญชีได้ทางที่ดี ไม่ต้องเปิดเพลงดีกว่านะคะ ข้อ 3 ไม่ว่าเราจะทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดนะคะ เราต้องตรวจดูเช็ครอบๆเลยนะคะว่ามีแบรนด์หรือโลโก้ของบริษัทต่างๆ แบรนด์ดังๆ ต่างๆ ติดมาหรือเปล่านะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนแบนบัญชีเหมือนกับว่าเราเนี่ยชวนเพื่อนออกนอกแพลตฟอร์ม หรือว่าไปอ้างลิขสิทธิ์ของบุคคลที่ 3 นั่นเอง ข้อ 4 นะคะ ห้ามเปิดคลิปที่มาจากแพลตฟอร์มอื่นๆ ไม่ว่าคลิปอันนั้นนะคะ จะเป็นคลิปเก่าที่เราเอามาทำใหม่ก็ตามนะคะ ไม่ควรที่จะทำนะคะ ตอนนี้อาจารย์มัลลิกาเห็นนะคะว่าบางท่านนะคะ เวลาขึ้นไลฟ์สดแล้วก็ หลังจากลงไลฟ์แล้วก็เอาบันทึกการไลฟ์สดขึ้นมาทำคลิปใหม่ re-live อีกทีหนึ่งนะคะ แบบนี้โดนนะคะ ต้องมีการปรับแต่งมั่งนะคะ ข้อ 5 ห้ามให้ส่วนข้อมูลส่วนบุคคลเด็ดขาด โดยเฉพาะใส่ลงในประวัติ bio ให้ใส่เฉพาะส่วนที่จะบอกว่า เราเนี่ยชำนาญอะไรเรื่องอะไรมีอาชีพอะไร ห้ามใส่ ID Line นะคะ หรือว่าเลขที่บัตรต่างๆนะคะ ไม่ได้เลยนะคะ เพราะเวลาเราขึ้นไลฟ์สดเนี่ยห้ามให้เพื่อนๆ อยู่หน้าไลฟ์สดพิมพ์คอมเมนต์